สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD EP ที่ 11 กันแล้วนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ เราเลื่อนแรง4ดาวมา เราเลื่อนแรง3ดาวมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็น quest 4ดาวนะครับ ที่เราต้องไปเล่น สำหรับ EP นี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปสู้กับตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับวูวิดอน เดี๋ยวเราดูของเรากันนะครับ กับดักจับ ระเบิดจับพร้อมนะครับ สิ่งที่เราต้องเอาไปคือคูดิงนิดหน่อยนะครับ โอเค ซื้อนี่ไปก่อนนิดนึง แล้วก็ไปกันเลยครับ โววิดอนแมปภูเขาไฟนะครับ มาแล้วแมปภูเขาไฟ สำหรับแมปภูเขาไฟ เราสามารถมาหาสร้อยได้ตรงนี้ได้นะครับ เรามาขุดหาสร้อยแล้วก็หาอาวุธลับ แมปนี้ได้นะครับ แมปภูเขาไฟ เก็บไปก่อนครับ วิ่งก่อนครับ มันอยู่ในภูเขาไฟนะครับ สำหรับตัวนี้มีคัตซีนด้วย เจอแมวดำ แมวขโมยอีกแล้วนะครับ ไป โอ้โห ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปกิน โอเค มาเจอคัตซีน เดี๋ยวค่อยมากินคูดิ้งในนี้ก็ได้ครับ มาแล้ว ตัวนี้ มี สถานะชาด้วยนะครับ เวลามันพ่น น้ำลายใส่เรา ไมซีด คูดิ้งแล้วก็เลชั่นนะครับ โอเคเล็งแมวไปก่อนแล้วกัน พร้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งมานะครับโดด ฟันไปก่อน โอ้โห สถานะนี้นะครับจะ โดนเราจะใช้ไอเทมไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ระเบิดควัน ตัวนี้นะครับล้างสถานะ เราจะใช้ไอเทม ที่ฟื้นฟูเลือดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับฟื้นฟูทุกอย่าง โอเคไม่เป็นไรครับ ฟันไปก่อนแล้วกัน เรื่อยๆนะครับเราไม่รีบ ทะลุแมปอีกแล้ว โดดต่อครับโดดขึ้นไปต่อ โอ้เข้าหลัง เฮ้ย ก็ได้มิดไปก่อน เรามันหมดเวลานะครับ นี่ครับน้ำลาย ติดช้าด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โหโดนรัวๆเลยจะตายหรือเปล่าเนี่ยอยู่นานด้วยนะครับสถานะนี้ ยังไงดี โอ้โห โกรธนะครับขัดจังหวะได้พอดี ขอบแมปอีกแล้ว หลุดแมปบ่อยเกิน โดดต่อ อยู่นานมากนะครับสถานะนี้ไม่หมดสักที มา โอเคหมดแล้วนะครับ หาจังหวะกินยากัน กินตรงนี้เลยละกัน เราเก็บดาบเราไปต่อ อุ้ยเกือบโดน โอเคล้มนะครับ ทำไปเรื่อยๆ โอ้ย นี่ไงสะเทือน ยังไงต่อ นี่ไง พ่นไม่ออกถึงกับพ่นไม่ออก เฮ้ยโดน เกือบโดนชานะครับ โอ้โห โอ้โหโดนแมว หลบกันจ้าไม่ซีดหมดนะครับ ฟันแมวก่อน โอเคปลุกมันขึ้นมานะครับ โอ้โหมาไกลด้วย โดดไกลจัด แล้วยังไง ร้อนรู้สึกร้อน เล่นตรงขอบลาวาร้อนนะครับ เนี่ยครับ เลือดจะลดเรื่อยๆนะครับ ยังไง ฟันไปก่อนครับ เก็บดาบแล้ววิ่งตาม ร้อนร้อนจัด เฮ้ยดาบบินเดี๋ยวแป๊บนึง เสียโซนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตามเลยนะครับ อยู่ไหน นู่นเลยไกลจัด วิ่งมานะครับ วิ่งช้าจัดนะครับหิวหรือเปล่า วิ่งช้าแบบนี้ นั่นไงหิวจริงด้วยนะครับ โอเควิ่งยาวเลย ไปกันต่อครับ ขอบคุณครับเพิ่มพลังป้องกันให้นะครับ วิ่งยาววิ่งไปอีกแล้ว เรื่อยๆนะครับเรา ไงดี โอ้ย กระโดดมาแบบนี้ เอาไปก่อนแล้วกัน นี่ มันกับล้ม นี่ไง ตรงเปลือกตรงข้างหลังมันสามารถทำลายได้นะครับ ไงดี สะเทือน โอ้ยโห โดนรัวๆนะ ต่างคนต่างโดน จะตายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา เปลี่ยนเป็นกับดักนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ หาจังหวะวางก่อนครับ มา นี่นะครับปลา หลับยาวๆ ปิ้งเนื้อสักหน่อยนะครับ โอเคสวยครับได้ Well Done Steak นะครับ ไปหนึ่งอันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ รู้สึกว่าจะจบเร็วเกิน แบบนี้ต้องล่าต่อนะครับ ยาวๆไป โอเคได้เนื้อมาเพิ่มนะครับสวย ได้เนื้อดิบมา Monster Bone โอเค ไงดี จบ quest เรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ได้ Parasite Sac นะครับโอเค Well Done Shell Well Done Core โอเค Parasite Sac Shell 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 รัวๆ core ไปกันต่อนะครับ จบกันไปสำหรับ quest นี้ ขออนุญาตแวะฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ ไฟยังไม่มานะครับ ต้องไปเก็บพวก Wyvern Tear Beast Tear เพิ่มนะครับ เพิ่มแต้มฟาร์ม ขุดแร่ไปก่อนนะครับ เอามอสเฟียร์ คิตตัน เอามอสเฟียร์สวย เก็บแมลงครับ เก็บผักกันอีกนิดหน่อย Leaf herb นะครับ ซีดแล้วก็นูเบอรี่ แล้วก็ใช้ปุ๋ยเพิ่มครับ เก็บปลา เพิ่มนิดหน่อย โอเค น้ำผึ้งนะครับ นี่นะครับ เมกาเดจุกที่เราต้องการนะครับ ใช้เวลดอนสเต็กกับ แดดแอคแท็กนะครับ เราก็ได้มาแล้วน้ำยา1ขวดนะครับ น้ำยาเทพนะครับ เมกาเดจุกแต่ยังไม่ใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวซื้อ แท็บทูเพิ่มนะครับ ไว้ทำกับดัก แวะมาตรงนี้นิดนึงนะครับ อยากจะซื้อเนื้อดิบนะครับ แต่ไม่มี ไม่เป็นไรครับ ซื้ออันนี้ไปก่อน ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวแวะไปคราฟกับดักอีกสักหน่อย โอเค เราไปล่ากันต่อนะครับ ตัวต่อไป 4 ดาว โพลีดอนไปแล้ว นี่ เคนเบกิ ไปกันต่อแบบรวดเร็วนะครับ แมปน้ำแข็ง Energy Drink นะครับ สามารถแก้ ยาสลบได้นะครับ เวลา เรา โดนปล่อยหลับนะครับ เวลาโดนยาสลบ จาก เกตเบกินะครับ แล้วก็ใช้ Energy Drink ได้นะครับ กันไม่ให้เราหลับนะครับ สวย Killer Beetle เดี๋ยวเรากิน Hot Drink ก่อน ตามด้วย Ration นะครับ เก็บไมซีเอาไว้ เราไปโซน2นะ ไม่ใช่ โซน3หรอ น่าจะโซน3นะครับ โอเค เจอ cutscene เขาบนหัวมันสามารถทำลายได้นะครับ เกเบกิ ยังไงดี First Admit เตรียมไว้นะครับ โดดเปิดก่อนเลย ยังไงมา โดดฟัน รัวๆไปก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหล่วง โดนสะกิดอีกแล้ว โอ้โหไม่นะ โอ้ขอบคุณมาก B2 หา Energy จริงไม่เจอนะครับเมื่อกี้ ไอเทมเยอะเกิน แต่ก็มีแมวช่วยชีวิตเอาไว้ โอ้โห โอเค B1 เพิ่มเลือดสวยครับ จะโดนยาสลบซะแล้ว ปล่อยหลับรัวๆเลย มีพวกมาซบ ไงตะโกนถึงกับตะโกน โอ้โหหลับภายใน1 3 2 1แล้วก็หลับเรียบร้อย โดนไปอีก นี่ ไปก่อนแล้วกันข้ามโซน ตีแรงนะครับ ไปกันต่อ โอ้ดับบิน แล้วก็ปล่อย สะเทือนไป ตะโกนอีกเอา ไปรัวๆ ออโต้การ์ดทำงานพอดีสวย ยังไงดี ฟันไปก่อน เดี๋ยวค่อยรับดาบนะครับรอคมสีส้มก่อน เราตีมันเข้าอยู่นะครับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ยังไงดี โดดฟัน เติมเลือดระหว่างนี้ โอ้โหออโต้การ์ดทำงานอีกแล้วสวย นี่ไงคมส้มแล้วเดี๋ยวไปก่อน ไปกันต่อนะครับ มา เดี๋ยวนะ โอเคขอ ปาเพนบอลไว้ก่อนนะครับเผื่อมันจะมุดรูหนีนะครับในตัว นี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการคลาดสายตา ปาไปก่อนนะครับ กินเม็ดซีด แล้วก็ไปกันต่อ หาอะไรกินเหรอ ยังไงดีมา เฮ้ยโอ้โหสกิด โดนสกิดอีกแล้ว ถึงกับตะโกน กระเด็นไป เจอมันก่อนละกัน หลบจ้า ยังไงมาดิ โอ้โหโดนหลับอีกแล้วนะครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยบีทู หลับภายใน3 2 1ล่วงไปนอนอีกแล้วช่วยด้วยใครก็ได้ B1 B2 ตื่นตื่นเร็ว มิโฮะเหลืองเงือเรียบร้อย เดี๋ยวเติมเลือดแป๊บ โอ้โหไอเทมเยอะเหลือเกิน โอ้โหโดนอีกแล้ว เดี๋ยวนะ B2 โอ้เยี่ยมครับ แล้วนี่ไงจะตายหรือเปล่า ใจเย็นนะ ไอเทมเยอะเกิน เปลี่ยนให้ไม่ทัน เติมเลือดเพื่อความปลอดภัยนะครับตอนนี้ มอนมันใกล้ตายแล้วนะครับกระพริบอยู่ในแมปนะครับสีขาว จับได้นะครับ ยังไงดี วนจังหวะนี้วน นี่ ปลา เรียบร้อย ใช้ skill จับมอนให้เป็นประโยชน์นะครับ Perception นะครับ skill จับมอน ก็เดี๋ยวเก็บน้ำผึ้งก่อนนะครับ สักหน่อย จบกันไปนะครับ สวยน้ำผึ้งรัวๆเลย ยังไงดี โอเคจบ quest เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ได้สลิปแซกนะครับ จีไปกี่คอ ไม่กี่ไฮจีไปกี่ไฮนะครับ ได้ไฮไฮ แล้วก็คอรัวๆเลย โอเค ไว้ฟาร์มสักนิดนึงนะครับ เอามาสเฟียสวย เก็บแมลงต่อนะครับ นิดนึง เก็บไปนะครับเก็บให้หมดผักเรา สลีป บลูเบอร์รี่ไมซีด ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อย เก็บน้ำผึ้งอีกนิดหน่อย โอเคหมดเรียบร้อยนะครับ ของเก็บก่อนนะครับ เอาของเซตของไว้ก่อนนะครับ ครับไปครับระเบิดจับ โอเคของก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะไปล่าตัวอะไรต่ออย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับ